เอาละ IQ อายุเท่าไหร่ลูก
5ครับ
มีความสุขไหมครับ ทำไมอ่ะตอบยากเหรออ่ะคิดดูดีๆนี่มีความสุขไหมครับ
มีครับ
โอ้โห อายุ5 ขวบร้องเพลงได้ขนาดนี้ถามคำเถอะ อ่านหนังสือออกยังครับ
อ่านออกแล้วครับ
จริงเหรอครับ โอ้โห IQ สะกดยังไงครับ
กดไม่ได้ครับ
ฮะ เอ้ย
แล้วจะสะกดยังไงเนี่ย
สะกดยังไงเนี่ยอ่ะค่อยๆคิดค่อยๆคิดมีเวลาเยอะเลยวันนี้ ลองเขียนดูก็ได้เอาดินสอจับสมมุติเราจับดินสอแล้วเขียนสิ 1 2 3นั่นน่ะไอตัวนั้นน่ะที่กำลังเขียนน่ะตัวอะไรล่ะ
วันที่
อ๋อต้องเริ่มจากหัวกระดาษวันที่ก่อน อ๋อ เขียนวันที่จบยัง
ยัง
ยังเอารอก่อนนะ กว่าจะรู้ชื่อได้ต้องผ่านวันที่ก่อน จบยัง จบยัง
ครับ
จบแล้วครับต่อมาบรรทัดต่อมาเขียนอะไรต่อครับ ชื่อปะ
เลข
ฮะ เลขที่อ๋อต้องเลขที่ก่อน โอเค อ่ะ ถึงชื่อยังบรรทัดต่อไป จบยัง โอ้เยอะเลยโอ้โหเลขที่เยอะเนาะ โรงเรียนนี้มีเด็กเยอะบรรทัดที่3เขียนว่าอะไรฮะ อะไรฮะ บรรทัดนั้นเขียนว่าอะไรฮะ
ไอคิว
อ๋อ IQ แล้วเขียนอะไรฮะตัวแรก
ก็เขียนชื่อครับ
ตัวแรกอ่านว่าอะไร สระอะไรฮะ
นอเด็ก
ดอเด็ก ดอเด็ก อะไรคะ
ชอช้าง
ชอช้างโอ้เดี๋ยวถึง IQ แล้วแป๊บหนึ่ง ดอเด็กก็ไอชอช้าง
รอเรือ
แล้วมีรอเรือ แล้วอะไรครับ
กอไก่
กอไก่
รอเรือ
รอเรือ
บอใบไม
บอ้ใบไม้ใกล้จะเป็น IQ ยังเนี่ย
สระอู
สระอู อะไรคะ อะไรเนี่ยตัวนั้นน่ะ
ตกแล้วลูกตก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาเขียนไปเรื่อยๆตัวนั้นตัวอะไรคะ
ทอทหาร
ทอทหารแล้วอะไรคะ
ยอยักษ์
ยอยักษ์ค่ะแล้วก็งองูอ่านว่า
รณกร
รณกรนามสกุล แล้วบรรทัดนั้นเขียนอะไรอีกอ่ะ
ก็เขียนชื่อตัวเอง
อ่านว่าอะไรฮะ
ไอ
ไอเขียนหนึ่งไอแล้วก็ ไอสระไอแล้วก็
โอ
ไอไอสระไอแล้วไอต่ออีก สระไอแล้วตามด้วยอะไรฮะออ่างปะ
อ่าง
แล้วก็
คอควาย
โอ้โหคอควายโอ้จะถึงแล้วจะถึงแล้วอะไรต่อ
สระเอะ
สระอีแล้วก็
วอแหวน
วอแหวน
โอ้โห
อ่านว่า
ไอคิว
โอเค
โอเค
โอ้ยกว่าจะได้ IQ ต้องผ่านวันที่ก่อนนะ
ค่ะ
โอเค IQ ครับ IQ มีความสุขและลูกมีพรสวรรค์โดดเด่นในเรื่องของการฟังจังหวะแล้วก็กล้าสุขบนเวทีมากนะคะคุณแม่นะคะถึงแม้ว่า น้องจะยังควบคุมทำนองสูงต่ำได้ยังไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นักนะคะแต่ก็สามารถที่จะร้องได้ตามวัยถือว่าการพัฒนาพื้นฐานนะคะในอนาคต ในความรู้จาก M1 ถึง M3 เนี่ยนะคะจะช่วยน้องได้มากๆเลยทีเดียวแต่นั่นก็คือเราต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปทีละนิดทีละหน่อยพี่ๆเขาตั้งแต่8ขวบถึง8ขวบขึ้นไปเนี่ยเขาจะสามารถเรียน M1 M3 ได้ในระยะเวลาประมาณสักหลักสูตรละ4เดือนแต่สำหรับ IQ ที่ยังอยู่ใน5ขวบถ้าเราดึงความรู้จากของพี่ๆเข้ามาเนี่ยเราอาจจะต้องขยายไปนะคะหลักสูตรหนึ่งอาจจะต้องเรียนสักประมาณ6เดือนทำซ้ำๆค่ะเพราะกล้ามเนื้อน้องค่อยๆที่จะเป็นค่อยๆไปนะคะเราอย่ารีบร้อนโดยเฉพาะอย่างยิ่งบทเพลงที่จะเอามาเนี่ยมันจะมีคำเยอะนะคะน้องก็ยังต้องจำแล้วยังไม่เข้าใจความหมายอีกด้วยไหนจะต้องร้องแล้วอยากจะสนุกก็จะเต้นมันต้องใช้เวลาของการพัฒนานะคะอย่างนานๆและทำซ้ำมากๆนะคะถ้ารีบร้อนปั๊บการจดจำผิดๆจะมาแก้ไขแล้วจะลำบากนะคะโอเคเพราะฉะนั้นวันนี้ฝากคุณต้นด้วยแต่ละท่อนเพลงนะคะต้องฝึกซ้ำบ่อยๆนะคะแล้วก็บทเพลงที่มันเป็นเพลงเร็วๆอาจจะต้องสลับมาเป็นเพลงช้าบ้างนะคะคุณแม่อย่าตามใจในการจะร้องเพลงเร็วอยู่บ่อยๆไม่งั้นแล้วน้องจะไม่รู้จักในการร้องเพลงช้าเพลงช้าจะมีเทคนิคจะมีการปล่อยคำจะมีการคุมลมกล้ามเนื้อจะแข็งแรงได้จากบทเพลงช้าๆนั่นเองนะคะวันนี้น้องไอคิวจากมาตรฐานของหลักสูตร SSP รับไป4ดาวและ3ใบเซอร์
เย้ ค่ะนักแสดงท่านต่อไปนะคะน้องนัช